นี่มันล้ำเส้นออกมาแล้วนะผอ.จัดการกองกำลังที่คุณไม่อาจคุมได้
เคยออกรบไหมท่านกรรมาธิการในดงกระสุน คุณมีความรู้สึกว่าอะไรก็คุมได้อย่างนั้น
นี่จะบอกว่าแอสการ์ดประกาศจะรบกับโลกอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ทั้งแอสการ์ดแค่โลกิ
คนเดียวทำไม่ได้หรอกและอีกคนล่ะ พี่ชายเขาน่ะ
หน่วยข่าวของเราแจ้งว่าทอไม่ใช่ศัตรูแถมเขาอยู่ดาวอื่นคงจะหวังให้เขามาช่วยไม่ได้เราต้องลุยเอง
เพราะงี้ไงคุณถึงควรไปทุ่มเทกับงานระยะสองเพราะมันถูกออกแบบมาโดยตรงเพื่อที่จะ
งานระยะสองยังไม่พร้อม แต่ข้าศึกพร้อมแล้ว เราจำต้องมีหน่วยตอบโต้
โครงการทีมอเวนเจอร์ถูกปิดไปแล้ว
ผมไม่ได้พูดถึงเดียเวนเจอร์
เราเห็นรายชื่อแล้วคุณคุมเครือข่ายความมั่นคงลับที่ใหญ่ที่สุดแต่กลับจะไปฝากชะตามวลมนุษย์ไว้ในมือของพวกผิดมนุษย์
ผมไม่ได้จะฝากอะไรกับใครทั้งนั้นมันแค่เราต้องมีทีมตอบโต้ คนกลุ่มนี้อาจจะแปลกแยกหรือขาดขาดเกินเกิน แต่เชื่อว่าถ้าผลักดันถูกเขาจะตอบโจทย์เราได้ผลดี
เชื่อว่าเหรอ
สงครามไม่อาจเอาชนะได้ด้วยความรู้สึก
ถูก มันต้องเอาชนะด้วยนักรบ